ตอนนี้นะฮะ ด้านหลังไม่รู้ว่า เห็นผมหรือเปล่า เห็นผมไหมฮะ ผมอยากเดินไปหามากเลย เพราะรู้ว่าแบบว่า คุณครูก็ชื่นชมผลงานอยู่นะครับผมเพราะว่ามีคุณครูด้านหลังบอกมานะครับก็ ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้แล้วก็อยากจะ ใกล้ชิดทุกคนมากๆนะครับผม ฮะ หนูหนูไม่จับรองเท้าพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ให้โทรศัพท์พี่ครับ อ่ะ หนึ่งสองสาม ครับขอบคุณครับ ในรูปอาจจะมีเหงื่อเยอะไปเช็ดก่อนนะครับก่อนจะลงรูป รัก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  รักมากรักมาก อบอุ่นมากวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็ ศิษย์เก่านะครับนักเรียนทุกคนของเซนต์หลุยส์ที่ให้การต้อนรับ กันนภัทรเป็นอย่างดีนะครับผม เอาละอยากสนุกกันต่อหรือเปล่าครับทุกคน ถ้าอยากสนุกกันต่อ music มาเลยมา ขอบคุณครับ เสร็จเสร็จ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเรื่องกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงได้มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยก็ตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่วายอยากมีไว้ ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดิน และวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, and if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง มา โอเคใช่ใช่ใช่ ว่าไง เอาเตรียมตัวด้านนี้ด้านนี้ อ่ะตั้งแต่วันที่คุณเดิน หรือวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง And if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ไม่คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง สุดท้ายป่ะคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ครับผมขอบคุณครับ